เกิดอะไรขึ้นแฮชแท็กร้อนป้องสี่สาว BLACKPINK หลังโดนเหยียด ต้องบอกเลยว่าทั้งสี่สาว BLACKPINK เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศเกาหลีใต้ที่โด่งดังระดับโลกเลยล่ะค่ะ อยู่ภายใต้สังกัดค่าย วาย จี Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สี่ คน คือจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก BLACKPINK เป็นกลุ่มศิลปินหญิงชาวเกาหลีที่ทำอันดับสูงสุดบนชาร์ตบิลบอร์ดฮอต หนึ่งร้อย โดยขึ้นสูงสุดอันดับที่ สิบสาม ด้วยซิงเกิล I Scream อัลบั้มแรก The Album สองพันยี่สิบ เปิดตัวที่อัลบั้ม สอง บนชาร์ตบิลบอร์ด สองร้อย เป็นอัลบั้มแรกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ที่ขายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านชุดค่ะ วงยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวงแรกที่ขึ้นอันดับสูงสุดบนชาร์ตบิลบอร์ดประเภทศิลปินหน้าใหม่ และยังมีซิงเกิลอันดับหนึ่งของชาร์ตบิลบอร์ด World Digital Song ถึง เจ็ด เพลงค่ะ ล่าสุดในโลกโซเชียลอย่าง Twitter บิงชื่อแฟนคลับ ได้ออกมาทวิตข้อความพร้อมทั้งติดแฮชแท็ก Be Fair to Blackpink ติดเทรนด์ Twitter ประเทศไทยอันดับ สาม ค่ะ โดยในแฮชแท็กดังกล่าวได้มีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่า ทั้งจีซู เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า ควรถูกได้รับการปฏิบัติจากค่ายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่สมควรมีใครถูกเหยียด เห็นด้วยว่าควรใช้แท็ก Be Fair to Blackpink อันนี้ค่ะ เพราะทุกคนไม่ควรโดนกดไม่ควรโดนเหยียด ผู้หญิงสี่คนที่มาตามหาความฝันทำทุกอย่างเพื่อมอบความรัก ความสุขให้กับแฟนคลับ ทำไมเขาถึงต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ตลอดเลย โดนด่า โดนว่า โดนเหยียด โดน fake news โดนมาแล้วทุกรูปแบบ แต่ค่ายก็ยังนิ่งเฉยไม่เคยออกมาปกป้องเลยแม้แต่นิดเดียว กอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์แต่ไม่เคยดูแล ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ